สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการใช้สูตร if ค่ะ ซึ่งเราจะเรียนทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบเงื่อนไขเดียวและหลายเงื่อนไขค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้สูตร if แบบเงื่อนไขเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ และเราจะมาเรียนในเนื้อหาใหม่กันค่ะ สำหรับการใช้สูตร if ในการคำนวณนะคะ สูตร if ก็คือการเปรียบเทียบเงื่อนไขค่ะ ซึ่งจะเป็นการกำหนดว่าถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ จะมีการปฏิบัติอย่างไร และถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะมีการปฏิบัติอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเขียนเขียนยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะต่อด้วยสูตร สูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือสูตร if นักเรียนเขียนเท่ากับ if จากนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องใส่วงเล็บนะคะ เพื่อจะเขียนว่านักเรียนต้องการเปรียบเทียบเงื่อนไขอะไร ในช่วงแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเซลล์ที่ต้องการจะเปรียบเทียบก่อนค่ะ ว่าเซลล์ที่นักเรียนต้องการจะเปรียบเทียบเงื่อนไขเนี่ยอยู่ในชื่อเซลล์อะไร จากนั้นนะคะตามด้วยเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งเงื่อนไขที่นักเรียนกำหนดนะคะ นักเรียนต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมา ต้องการให้เขียนเงื่อนไขในลักษณะไหนนะคะ นักเรียนก็เขียนเงื่อนไขตามลักษณะนั้นได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ หรือว่าจุลภาคแล้วต่อด้วยสิ่งที่ต้องการให้แสดงนะคะ ในกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริง ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขที่นักเรียนต้องการให้แสดงนะคะ เป็นในลักษณะของข้อความ ให้นักเรียนเขียนข้อความนั้นนะคะ อยู่ในเครื่องหมาย double quote double quote หรือถ้าในภาษาไทยนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าฟันหนูค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนจุลภาคอีกหนึ่งครั้ง แล้วต่อด้วยนะคะ เงื่อนไขที่ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริงนะคะ การเปรียบเทียบเงื่อนไขไม่เป็นจริง นักเรียนต้องการให้แสดงข้อความหรือว่าแสดงอะไรนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขียนเท่ากับ if ในวงเล็บ ไอ สาม นะคะ ก็คือเปรียบเทียบข้อมูลที่ ไอ สาม ว่ามากกว่าหรือว่าเท่ากับ ห้าสิบ หรือไม่ ถ้าเป็นจริงให้แสดงข้อความว่ามีเงินพอ แต่ถ้าไม่เป็นจริงให้แสดงข้อความว่ามีเงินไม่พอค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะในการเขียนสูตร if นักเรียนต้องอย่าลืมว่าเขียนเท่ากับนะคะและ if จากนั้นให้นักเรียนเปิดวงเล็บ เมื่อนักเรียนเปิดวงเล็บแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมปิดวงเล็บนะคะ เพราะถ้าหากว่านักเรียนเปิดวงเล็บแล้ว นักเรียนไม่ปิดวงเล็บนะคะ ก็จะทำให้โปรแกรมเนี่ยไม่สามารถคำนวณได้ถูกต้องนะคะ โปรแกรมก็จะเกิดอาการ error ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนสูตรนะคะ โดยใช้สูตร if กันค่ะ ซึ่งจะมีสองลักษณะนะคะ ก็คือแบบเงื่อนไขเดียวนะคะ กับแบบหลายเงื่อนไขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ ก็คือเป็นแบบเงื่อนไขเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในตัวอย่างการใช้สูตร if นะคะ แบบเงื่อนไขเดียวอยู่ค่ะ ทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ จะเป็นตารางข้อมูลค่ะ ซึ่งจะมีรายชื่อของนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีคะแนนแต่ละคนนะคะ ที่นักเรียนได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ในคอลัมน์ C จะเป็นผลสอบ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนเงื่อนไขนะคะ เพื่อที่จะแสดงผลสอบของนักเรียนค่ะ โดยเรานะคะกำหนดเงื่อนไขไว้ดังนี้ค่ะ ถ้าสอบได้คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ในช่องผลสอบนะคะ จะให้แสดงข้อความว่าสอบผ่าน แต่ถ้าสมมุติว่าได้คะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ คะแนนนะคะ จะให้แสดงข้อความว่าสอบไม่ผ่านค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูว่าเวลาที่เราจะเขียนเงื่อนไขนะคะ เพื่อให้โปรแกรมทำงานได้เนี่ย เราจะต้องเขียนยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นต่อด้วยสูตรค่ะ เราใช้สูตร if อยู่นะคะ เราก็เขียนว่าเท่ากับ if ในวงเล็บนะคะ ข้อมูลที่เราต้องการเปรียบเทียบก็คือคะแนน คะแนนจะอยู่ในคอลัมน์ B นะคะ นักเรียนก็ดูก่อนค่ะ คนแรกที่เราต้องการเปรียบเทียบก็คืออลิส คะแนนของอลิสนะคะ จะอยู่ในช่อง บี สอง ก็ให้นักเรียนเขียนว่า บี สอง มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ให้แสดงข้อความว่าสอบผ่าน เงื่อนไขที่เราต้องการให้เป็นจริงนะคะ เราก็จะใส่ไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้อความที่เงื่อนไขไม่เป็นจริงให้นักเรียนเขียนไว้นะคะ ในช่องสุดท้ายค่ะ ก็คือใส่ double quote ด้วยนะคะสำหรับเงื่อนไขนะคะ ที่เขียนว่า B มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ มาจากไหน มาจากการที่เรานะคะ วิเคราะห์เงื่อนไขที่โจทย์กำหนด เพราะโจทย์กำหนดว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ให้เขียนว่าสอบผ่านค่ะ เวลาที่เราจะเขียนในโปรแกรม Excel นะคะ จะไม่มีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเหมือนในทางคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆใช้ทีละเครื่องหมายค่ะ ก็คือใช้เป็นเครื่องหมายมากกว่าก่อน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับต่อท้ายนะคะ ซึ่งจะสามารถอ่านได้ว่ามากกว่าหรือเท่ากับค่ะ เท่านี้เราก็จะสามารถเขียนเงื่อนไขเพื่อเปรียบเทียบคะแนนของอลิสได้แล้วนะคะ บี สอง ที่เห็นนะคะมาจากการเปรียบเทียบคะแนน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนของอลิสค่ะ ซึ่งคะแนนของอลิสนะคะอยู่ในแถวที่สองนะคะ อยู่ในคอลัมน์ B จึงอยู่ในชื่อเซลล์ บี สอง นะคะ เราจึงเขียน บี สอง ไว้ในช่องของการเปรียบเทียบค่ะ แต่ถ้าหากสมมุติว่านักเรียนต้องการเปรียบเทียบคะแนนของเฮเลนนะคะ ก็ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก บี สอง เป็น บี เจ็ด ค่ะ ก็จะสามารถเปรียบเทียบเงื่อนไขนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูวิธีการใช้สูตร if แบบหลายเงื่อนไขกันค่ะ การใช้สูตร if แบบหลายเงื่อนไขนะคะ ก็คือจะมีเงื่อนไขมากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีแค่ สอง เงื่อนไขค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นจริงแสดงข้อความอะไร ถ้าไม่เป็นจริงแสดงข้อความอะไรนะคะ แต่ในกรณีนี้จะมีการเปรียบเทียบนะคะ มากกว่านั้นค่ะ ทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ จะมีการเพิ่มคอลัมน์ระดับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขของข้อนี้กันนะคะ ว่าข้อนี้ต้องการให้แสดงข้อความอย่างไรค่ะ เงื่อนไขที่กำหนดนะคะจะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราจะกำหนดว่าสอบได้คะแนนตั้งแต่ ศูนย์ คะแนนนะคะ ถึง สี่สิบเก้า คะแนนเนี่ยให้แสดงในคอลัมน์ระดับเนี่ยว่าควรปรับปรุงนะคะ ถ้าได้คะแนน ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ คะแนนแสดงข้อความว่าดี ถ้าได้คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเก้า ให้แสดงข้อความว่าดีมาก ถ้าได้คะแนน เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ให้แสดงข้อความว่ายอดเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสูตรกันนะคะ วิธีการเขียนสูตรก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆเปรียบเทียบไปนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขที่เราต้องการเปรียบเทียบเนี่ยมีทั้งหมด สี่ เงื่อนไขด้วยกันค่ะ ในลำดับแรกในการจะเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนเขียนสูตรขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ จากนั้นตามด้วย if คะแนนช่วงแรกที่เราต้องการเปรียบเทียบนะคะ เงื่อนไขแรกก็ให้นักเรียนเขียนว่า บี ห้า นะคะ น้อยกว่า ห้าสิบ ก็ให้แสดงข้อความว่าควรปรับปรุงสำหรับน้อยกว่า ห้าสิบ มาจากไหนมาจากกำหนดคะแนนที่เราเขียนไว้นะคะ ก็คือได้คะแนน ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า เราสามารถพิมพ์เงื่อนไขอื่นก็ได้นะคะ ที่ให้ผลลัพธ์ได้เหมือนกัน แต่ในกรณีนี้นะคะ คุณครูเลือกเป็นน้อยกว่า ห้าสิบ เพราะว่าน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ยก็คือตั้งแต่ สี่สิบเก้า ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นเกณฑ์ในข้อนี้ได้นะคะ ให้แสดงข้อความว่าปรับปรุง หลังจากที่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ให้แสดงข้อความปรับปรุงแล้วนะคะ เราก็จะต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องหมายจุลภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีนี้เรามีการเปรียบเทียบเงื่อนไขอื่นต่อนะคะ หลังจากที่ใส่เครื่องหมายจุลภาคแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนใส่ if ไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ใส่วงเล็บเหมือนเดิมเลยนะคะ ในกรณีนี้เราจะยังไม่ปิดวงเล็บนะคะ เราจะปิดวงเล็บตอนท้ายทีเดียวค่ะ ในเงื่อนไขที่สองนะคะ เป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติว่าคะแนนเนี่ยได้อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คะแนนนะคะ ให้แสดงข้อความว่าดี ที่คุณครูเขียนไว้นะคะ ก็คือ บี ห้า นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เราสามารถเปลี่ยนก็ได้นะคะ เราจะนำ หนึ่งร้อย ขึ้นมาเปรียบเทียบก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่วิธีการคิดของนักเรียนนะคะ เพราะว่าในการที่เปรียบเทียบเนี่ย โปรแกรมนะคะจะเริ่มเปรียบเทียบมาตั้งแต่ทางซ้ายเลยนะคะ นักเรียนเขียนไว้อย่างไร มันก็จะเริ่มเปรียบเทียบมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติคุณครูเปลี่ยนเป็น บี ห้ มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ในกรณีที่มันเจอคะแนนอื่นที่มากกว่า เจ็ดสิบ มันก็จะแสดงข้อความว่าดีไปเลยนะคะ ถ้าอย่างสมมุติเรามาใช้ในกรณีที่เป็นของจูเลียเนี่ย ระดับของจูเลียนะคะ ก็จะไม่เป็นไปตามที่กำหนด ก็จะกลายเป็นคำว่าดีอย่างเดียวค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในเงื่อนไขที่สามกันค่ะ เงื่อนไขที่สามนะคะกำหนดว่าถ้าสมมุติว่าได้คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนถึง แปดสิบเก้า คะแนนเนี่ยให้แสดงข้อความว่าดีมาก ในเงื่อนไขนี้นะคะ หลังจากเครื่องหมายจุลภาคก็ให้นักเรียนใส่ if ข้างหน้าอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ if เนี่ยแทนคำว่าถ้านะคะ ถ้า บี ห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเก้า ให้แสดงข้อความว่าดีมาก ในเงื่อนไขสุดท้ายค่ะ ให้เปรียบเทียบนะคะว่าถ้าสมมุติได้คะแนน เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ให้แสดงข้อความว่ายอดเยี่ยม เมื่อเขียนเงื่อนไขข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นเงื่อนไขสุดท้ายแล้วให้นักเรียนใส่วงเล็บปิด เวลาที่นักเรียนจะใส่วงเล็บปิดนะคะ ให้นักเรียนดูว่านักเรียนเปิดวงเล็บมาทั้งหมดกี่ครั้ง ในกรณีนี้นะคะ นักเรียนเปิดวงเล็บมาทั้งหมดสี่ครั้ง เวลาที่นักเรียนจะปิดวงเล็บนะคะ ให้นักเรียนปิดทั้งหมดสี่ครั้งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้านักเรียนเปิดเท่าไหร่ก็ต้องปิดจำนวนเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนกันนะคะ คุณครูจะมีข้อมูลให้นักเรียนดูเพิ่มเติมก่อนค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ประเภทของข้อมูลหลักๆนะคะ ที่เราจะใช้ในโปรแกรมที่เราต้องเขียนกันเนี่ย จะมีสองลักษณะก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ กับข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ในกรณีข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ย ก็จะรวมไปถึงตัวเลขตั้งแต่เลขศูนย์จนไปถึงเลขติดลบ หรือว่าเป็นตัวเลขอื่นๆนะคะ รวมไปถึงเลขจุดทศนิยมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นข้อมูลประเภทตัวอักษร ก็จะรวมถึงภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าสมมุติเวลานักเรียนไปเขียนสูตรแล้วต้องการให้ข้อความเหล่านี้แสดงนะคะ นักเรียนจะต้องนำข้อความเหล่านี้ไปใส่ไว้ในเครื่องหมาย double quote นะคะ หรือว่าในเครื่องหมายฟันหนูนะคะ ที่เราเรียกกันในวิชาภาษาไทย เพราะว่าถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ใส่นะคะ โปรแกรมก็จะไม่รู้ว่าอันนี้คือข้อความนะคะ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยจะอ่านได้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ระบบเป็นคนกำหนดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะ error ค่ะ แล้วก็จะไม่สามารถแสดงค่าตามที่นักเรียนกำหนดได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปทดลองเขียนโปรแกรมกันนะคะ คุณครูจะเขียนให้นักเรียนดูนะคะว่าหลังจากที่มีการศึกษาไปแล้วเนี่ยว่าวิธีการเขียนมีวิธีการแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเวลาที่เราไปเขียนในโปรแกรมจริงๆเนี่ยสามารถเขียนและแสดงข้อความได้อย่างไรนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในโปรแกรม Excel กันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่นักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนก็เขียนในแอปพลิเคชัน Google Sheet เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณครูจะทดลองให้นักเรียนดูนะคะ ในโปรแกรม Excel ค่ะ วิธีการเขียนเขียนเหมือนกันเลยนะคะ ไม่แตกต่างกันค่ะ เรามาเริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือในช่องของผลสอบค่ะกำหนดว่าถ้าผลสอบนะคะได้มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ให้แสดงข้อความว่าสอบผ่าน แต่ถ้าสมมุติว่าน้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ ให้แสดงข้อความว่าสอบไม่ผ่านนะคะ ขั้นตอนแรกเวลาที่ต้องการให้โปรแกรม Excel คำนวณนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ต่อด้วยสูตร นักเรียนใช้สูตรอะไร นักเรียนก็พิมพ์สูตรนั้น วันนี้เรามาเรียนสูตร if กันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะพิมพ์เป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ก็ได้ค่ะ เมื่อพิมพ์สูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่วงเล็บค่ะ ต้องการเปรียบเทียบเซลล์ไหน ตอนนี้นะคะ เราต้องการเปรียบเทียบที่เซลล์ B บี สอง นะคะ เพราะว่าคะแนนที่จะเปรียบเทียบอยู่ในคอลัมน์นั้นเซลล์นั้นนะคะ เราก็เขียนว่า บี สอง ค่ะ จุดสังเกตเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราพิมพ์ บี สอง แล้วจะไปขึ้นนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมที่ข้อมูลที่เราเลือกนะคะ ก็ให้นักเรียนดูว่าข้อมูลที่เราเลือกเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องนะคะ เราก็เปรียบเทียบเงื่อนไขต่อไปเลยค่ะ อ่ะ ให้เปรียบเทียบว่ามากกว่านะคะ หรือเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายจุลภาค ใส่จุลภาคเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมาย double quote นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการให้แสดงเนี่ยคือข้อความ นักเรียนก็ต้องใส่ข้อความไปในเครื่องหมาย double quote ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความค่ะว่านักเรียนต้องการให้แสดงข้อความอะไร เราต้องการให้แสดงข้อความคำว่าสอบผ่านนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ไป เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เงื่อนไขที่เป็นจริง จากนั้นให้นักเรียนนะคะ ใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ และก็ให้นักเรียนเขียนไปว่าเงื่อนไขที่ต้องการให้แสดงนะคะ ในกรณีที่เงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ คือข้อความอะไร ในกรณีนี้เราใส่ข้อความคำว่าสอบไม่ผ่านค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในโปรแกรมให้นักเรียนกดปุ่ม Enter ค่ะ แต่ว่าถ้านักเรียนใช้ในแอปพลิเคชันนะคะ ให้นักเรียนคลิกเครื่องหมายถูกนะคะ ที่อยู่มุมล่างขวามือของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเขียนสูตรถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเขียนสูตรถูกต้องนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เราค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราเปิดวงเล็บมาแล้วนะคะ และเราก็ต้องอย่าลืมปิดวงเล็บด้วยค่ะ เมื่อเราปิดวงเล็บเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนคลิก Enter ตอนนี้นะคะ ข้อมูลที่เราเจอก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะคะ ก็ถือว่ามากกว่า ห้าสิบ คะแนนสอบผ่านนะคะ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ ในวิธีการนะคะ ถ้าสมมุตินักเรียนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะเกินไป สูตรที่เราพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ให้นักเรียนคลิกในช่องนะคะ จากนั้นถ้าในโปรแกรมนักเรียนคลิกได้เลย มันจะมีข้อความนะคะขึ้นมาว่าให้นักเรียนคัดลอก นักเรียนก็คัดลอกแล้วนำไปวางแต่ละช่องได้เลยนะคะ ในโปรแกรม Excel เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสูตรที่เปรียบเทียบให้อัตโนมัตินะคะ สมมุติว่าถ้าคุณครูนะคะ คัดลอกเซลล์นี้นะคะ เวลาที่เรามาวางในเซลล์นี้ใหม่นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ในช่องนี้จะเป็น บี สอง ในช่องนี้เมื่อเราคัดลอกและเรานำมาวางใหม่นะคะ จะกลายเป็น บี สาม ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราใช้ในโปรแกรม Excel เลยนะคะ ให้นักเรียนคลิกในช่องที่นักเรียนพิมพ์สูตรไว้หนึ่งครั้ง จากนั้นให้นักเรียนมาตรงมุมของกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกสีดำนะคะ ให้นักเรียนคลิกค้างไว้แล้วนักเรียนลากลงมาเลยค่ะ เมื่อนักเรียนลากลงมาเสร็จแล้วนะคะ สูตรทั้งหมดจะเป็นการคัดลอกสูตรลงมาค่ะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบสูตรนักเรียนก็สามารถลองดูได้นะคะ ว่าสูตรที่นักเรียนพิมพ์มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง และสูตรที่ใช้ในการเปรียบเทียบ ชื่อเซลล์ที่เปรียบเทียบนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ในเงื่อนไขนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนสูตรนะคะ เพื่อเปรียบเทียบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ เรามาลองเขียนการใช้สูตร if นะคะ แบบหลายเงื่อนไขกันค่ะ ว่ามีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนในช่องแรกกันเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับมาก่อนค่ะ จากนั้นใช้สูตร if นะคะ ก็คือ if ใส่วงเล็บค่ะ เราค่อยๆดูเปรียบเทียบไปนะคะ คะแนนที่เราจะเปรียบเทียบนะคะ อยู่ในช่อง บี สอง เราก็เขียน บี สอง ค่ะ คะแนนที่เราเปรียบเทียบในช่วงแรกก็คือคะแนน ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า นะคะ เราก็เขียนว่าเป็นน้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ จากนั้นถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ต้องการให้แสดงข้อความอะไรใส่จุลภาคหนึ่งครั้งนะคะ ใส่เครื่องหมาย double quote เมื่อใส่ double quote เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ข้อความที่ต้องการให้แสดงค่ะ เราต้องการให้แสดงคำว่าควรปรับปรุง เมื่อเราพิมพ์ข้อความนี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นในเงื่อนไขแรก ต่อไปใส่จุลภาคค่ะเพื่อต้องการให้เปรียบเทียบเงื่อนไขต่อไปนะคะ เราก็ใส่เป็น if เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นใส่วงเล็บนะคะ เมื่อเราใส่วงเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวที่เราต้องการเปรียบเทียบนะคะ ก็ยังเป็น บี สอง เหมือนเดิม นักเรียนก็ใส่เป็น บี สอง ค่ะ ต่อไปถ้าได้คะแนน ห้าสิบ นะคะ ถึง เจ็ดสิบ ให้แสดงข้อความว่าดี เราก็ใช้เป็นเงื่อนไขน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ในคำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เนี่ยแปลว่ารวม เจ็ดสิบ ด้วยนะคะ ต้องการให้แสดงข้อความอะไรใส่จุลภาคหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นใส่ double quote และใส่ข้อความที่ต้องการให้แสดง เราต้องการให้แสดงข้อความคำว่าดี เมื่อใส่ข้อความคำว่าดีเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่จุลภาคหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นใส่สูตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นสูตร if เหมือนเดิม ตัวที่ยังเปรียบเทียบนะคะ ยังเป็น บี สอง เหมือนเดิม นักเรียนใส่ บี สอง ค่ะ ใส่น้อยกว่านะคะ หรือเท่ากับ แปดสิบเก้า เพราะว่าเงื่อนไขที่สามก็คือถ้าได้คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ถึง แปดสิบเก้า ให้แสดงข้อความว่าดีมาก ก็ให้นักเรียนใส่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเก้า จากนั้นใส่จุลภาคหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ double quote จากนั้นใส่ข้อความใน double quote ค่ะว่าต้องการให้แสดงข้อความว่าอะไร ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เงื่อนไขที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ยยังไม่หมดยังเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขนักเรียนก็ใส่จุลภาคไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะใส่สูตรที่ต้องการทดสอบค่ะ ก็คือเป็นสูตร if ใส่วงเล็บ จากนั้นทดสอบนะคะ ตรวจสอบในเซลล์ บี สอง ให้นักเรียนใส่ บี สอง อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นเงื่อนไขนะคะ น้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ต้องการให้แสดงข้อความอะไรนะคะ ใส่ใน double quote อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราต้องการให้แสดงคำว่า ยอดเยี่ยม ตอนนี้เราพิมพ์เงื่อนไขนะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการปิดวงเล็บกันค่ะ นักเรียนนับก่อนนะคะ ว่านักเรียนเปิดวงเล็บทั้งหมดกี่ครั้ง นักเรียนก็ปิดไปจำนวนเท่านั้นค่ะ เวลาที่นักเรียนปิดวงเล็บนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ สีของวงเล็บแต่ละวงเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน วงเล็บสุดท้ายนะคะ เป็นสีเขียวขึ้นมาสองครั้งแปลว่าเราปิดวงเล็บของสีเขียวแล้ว พอปิดวงเล็บครั้งที่สองนะคะ เป็นสีเทาๆม่วงๆนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกัน ปิดวงเล็บครั้งที่สามเป็นสีแดงนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเราปิดวงเล็บของวงเล็บนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปวงเล็บสุดท้ายค่ะ เป็นวงเล็บสีน้ำเงิน เมื่อนักเรียนพิมพ์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนคลิก Enter นะคะ ก็จะได้ระดับออกมานะคะ ก็คือถูกต้อง ถ้าได้คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนจะแสดงข้อความว่าดีมากวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ให้นักเรียนคลิกในช่องนะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกเพื่อที่จะคัดลอกมายังเซลล์ถัดไปนะคะ ก็จะมีข้อความปรากฏ หรือถ้าอีกลักษณะหนึ่งนักเรียนคลิกในช่องในแอปพลิเคชันนะคะ คลิกไว้จะมีคำว่าคัดลอก นักเรียนก็คัดลอกแล้ววางทีละช่องนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนไม่เสียเวลาในการพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลากลงมาแทนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการเขียน if นะคะ แบบเงื่อนไขเดียว แล้วก็วิธีการ if แบบหลายเงื่อนไขนะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจยังไงนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้ทางไลน์ห้องเรียนนะคะ แล้วก็ในไลน์ส่วนตัวได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ